นี่คือสภาพของ ต้นแบล็คเบอร์รี่หลังจากเรากลับต่างจังหวัดสองอาทิตย์นะคะ เหี่ยวมากเลย นี่ค่ะ ตายหมดเลยค่ะเนี่ย อันนี้คือดอกไม้นะคะในกระถาง ส่วนผ่านมาอีกวันหนึ่งวันนี้ก็ สดชื่นขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคขึ้นนิดนึง ส่วนดอกนะคะ ดอกเยอะค่ะ แต่คาดว่าไม่น่าจะติดผลให้เรานะคะ เนี่ยเลยแห้งมากเลยค่ะ เพราะว่าเขา ขาดสารอาหารแล้วก็ไม่ได้รดน้ำมาสองอาทิตย์ก็ประมาณนี้ ภาพก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ส่วนสตรอเบอรี่ก็ไม่รอดค่ะ เหี่ยวแห้ง ส่วนอีกต้นหนึ่งก็เริ่มฟื้นแล้วค่ะ นี่ดอกเหมือนกันนะคะ ก็ไม่น่าจะรอดอีกตามเคย เพราะว่า เฮ้ยตรงแกนกลางของเขาก็คือเกสรของเขาเหมือนจะเริ่มตายแล้วอ่ะ มันดำแล้วค่ะทุกคน เนี่ย ดูสภาพของเมื่อวานกับวันนี้สิคะ ต่างกันเลย วันนี้พอได้น้ำน้องก็สดชื่นขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ นี่คือดอกสดชื่น ต้นสดชื่นนะคะ แต่ดอกก็ไม่น่าจะรอดแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็เอ่อเริ่มตายหมดแล้ว เหลือแค่ ต้นราสเบอร์รี่นะคะ ก็รอดมาได้ ส่วน สตรอเบอรี่ของเราอีกด้านหนึ่งก็นี่ค่ะ ผ่านมาวันหนึ่งมีรอดเป็นบางต้นนะคะ นี่ตายหมดเลย การที่ไม่มีคนรดน้ำให้นี่เออ <laughs> แย่มากเลยนะคะ การไปไหนไกลๆนี่เราเป็นห่วงต้นไม้มาก ส่วนเชอรี่ก็ต้องเพาะไว้สองอาทิตย์หลังจากกลับบ้านไปก็มี เริ่มงอกขึ้นมานะคะ อันนี้เราเพาะไว้ในในถุงเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่งจะย้ายลง กระถางน้อยค่ะ ส่วน ตัวนี้ ใบเล็กๆตัวนี้เพิ่งงอกนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือ กีวีนะคะ ที่ลองเพาะไว้ก็งอกอยู่สี่ห้าต้น นะคะ ก็เริ่มงอกอยู่ พอได้ ส่วนนี้ก็คือแบล็คเบอร์รี่นะคะ ที่เราชำไว้นะ ตอนไว้ค่ะ ก็เริ่มออกรากแล้ว เราก็เลย เอามาลงถุงไว้นะคะ ชำไว้ต่อก็เพาะไว้ต่อดูแลต่อในถุงแล้วกัน แต่ก็มีอีกหลายกิ่งค่ะ เริ่มออกแล้ว ตอนนี้เราตัดมาแค่สองกิ่งก่อน เอาเฉพาะที่รากเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ รากก็เยอะแล้ว ก็จะเอามาลงถุงดูแลต่อไปค่ะ แล้วก็ดินก็ไม่มีอะไรมากเราก็ซื้อดินมานะคะ เนี่ย แล้วก็ใส่แกลบไปหน่อยนึง ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็รดน้ำตาม ประมาณนี้เลยค่ะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ถ้าสนใจหรือมีคำถามอะไรก็ทักมาได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ